สวัสดีครับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนฮะ ออกกำลังกายมาเหนื่อยนะฮะ <laughs> วันนี้เรามาเจอกันนะครับกับคลิปวิดีโอในหัวข้อ สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณ เขาคนนี้อาจจะหมายถึงคนที่แอบชอบคุณ แฟนเก่าคุณ คนรอบตัวคุณนะฮะ ว่ามีเหตุอะไร หรือคุณมีสิ่งมีสิ่งไหนที่ทำให้บุคคลเหล่านี้เนี่ยชอบและประทับใจนะครับ ก็เป็นการเล่นพลังงานโดยรวมนะครับ อาจจะตรงบางส่วนนะ หรือตรงทั้งหมดเลยก็ได้นะ แต่ว่าเป็นไปได้ยากที่จะไม่ตรงนะ วันนี้คลิปนี้กล้าพูด เนื่องจากว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมก็จริง แต่การที่คนคนหนึ่งมาเจอคลิปวิดีโอนี้ หรือคลิปไหนก็แล้วแต่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะครับ มีบุญสมพงษ์มีบุญสมพันธ์กันเกี่ยวข้องนะครับ งั้นเราก็จะมาหาข้อดีของคุณกันนะครับ ว่าสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณนะครับ เขาในที่นี้อย่างที่บอกไปหลายความหมายมันกว้างมากนะครับมาเราแล้วมาดูกันว่าคุณมีอะไรให้บุคคลคนนี้ชอบ หรือคนรอบข้างชื่นชอบกันนะฮะถือว่าเป็นคลิปที่เติมพลังบวกได้ดีเลยนะ มาค้นหาข้อดีของตัวคุณเองกันนะครับ ให้คุณได้รู้สึกว่าเออฉันก็มีดี ฉันภูมิใจนะอะไรแบบนี้ที่มีคนชอบเราที่เราเป็นเราแบบนี้ แต่ก็ต้องมาดูกันว่ามีด้านไหนบ้างนะฮะขอขอบคุณทุกๆการติดตามทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะอ่ะมาดูกันครับ Justice โอ้โห Justice รู้ผิดชั่ว อะไรดีอะไรไม่ดี แยกออกได้ มองโลกด้วยใจยุติธรรม เป็นกลางสีเทาๆ ไม่ได้มองโลกแบบฝ่ายหนึ่งธรรมะฝ่ายหนึ่งอธรรม แต่มองว่าทุกอย่างมีเหตุมีผลของมัน เป็นคนที่มองโลกยืดหยุ่นนั่นเอง มองโลกและใช้หลักแนวคิดและตรรกะที่ยืดหยุ่น มันส่งผลให้ชีวิตของคุณมีความยืดหยุ่นพอสมควรเลยนะ แยกผิดชั่วได้แบบเนี้ยโอ้แค่ข้อแรกผมก็ ผมก็ชื่นใจอ่ะ <laughs> ชื่นชมในตัวคุณมากแล้วนะครับ ข้อดีข้อที่สอง King of Pentacles เป็นคนที่รู้จักกินรู้จักใช้นะครับ ตัวคุณอ่ะมีความมั่งคั่ง มีวาสนาบารมีมาก คนรอบตัวเวลามองคุณหรือแม้แต่คนที่แอบชอบคุณเขามองคุณอ่ะมีเสน่ห์ มีบารมี มีความน่าเกรงขาม ถ้าเกิดคุณผู้ฟังเป็นผู้ชายนะครับเข้ามาฟังเนี่ย ตัวคุณน่ะจะมีบุคลิกท่าทางที่ดูเป็นผู้ใหญ่มาก หรือไม่ก็ดูดูเหมือนเอาขอพูดภาษาบ้านๆคือดูเหมือนคนมีกระตังอะฮะ ซึ่งคุณก็มีจริงๆนั่นแหละ เพียงแต่ตัวคุณเองอาจจะไม่ได้แสดงหรือโอ้อวดออกมาเท่านั้นเองนะ หากเกิดคุณผู้ฟังมีจิตใจเป็นผู้หญิงหรือพลังงานฝั่งผู้หญิงอะนะ ตัวคุณจะดูมีความเป็นผู้ใหญ่มาก เป็นสาวมั่น นะครับเป็นผู้ใหญ่มีท่าทางบุคลิกที่ดูน่าเคารพน่านับถือนะครับไม่ว่าตัวคุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เด้งออกมาเลย สามถ้วย คุณเป็นคนที่มองโลกด้วยใจเป็นกลางอยู่กับปัจจุบันมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้เขาเลยมองว่าตัวคุณเป็นคนที่คือไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังเป็นคนที่ยิ้มเก่งหรือหัวเราะง่ายหรือเปล่าแต่ดูจากหน้าไพ่อะดูจากหน้าไพ่เฉยๆนะคุณมีบุคลิกนิสัยแบบนั้นนะฮะยิ้มง่ายหรือบางทีคุณก็ไม่ยิ้มฮะหน้านิ่งๆดุๆนี่แหละแต่เส้นตื้นขำง่ายนะอยู่กับใคร คนนั้นก็มีรอยยิ้มไปด้วยคุณเหมือนเป็นคนที่มีพลังบวกอยู่ในตัวฮะใครอยู่ใกล้ก็สบายใจเป็นที่ปรึกษารับฟังให้แก่ผู้คนให้คำแนะนำดีๆได้หลายอย่างอ่า Emperor โอ้ มีอำนาจนะฮะ ดูบุคลิกดูเป็นผู้ใหญ่คล้ายๆกับอันนี้เลย King of Pentacles ซ้ำกันเลยนะอันนี้เป็นผู้ใหญ่มีความน่าเกรงขามนะไม่ว่าตัวคุณจะอยู่ในฐานะอะไรอายุเท่าไหร่เพศใดก็แล้วแต่ เป็นที่น่าเคารพแก่ทุกคนนะครับและตัวคุณเองก็ให้ความเคารพคนรอบข้างด้วยเช่นกัน หลายๆคนรวมถึงคนคนนั้นเนี่ยที่เขาชอบคุณเนี่ยก็ชอบคุณด้วยความที่คุณเป็นคนแบบนี้แหละคุณเป็นคนยึดมั่นในเกียรติมากให้เกียรติทุกคน นะครับที่ให้เกียรติคุณ แต่ถ้าเกิดใครไม่ให้เกียรติคุณคุณก็สู้ตายคุณก็ไม่ไว้หน้าเหมือนกัน การให้เกียรติการเคารพในศักดิ์ศรียึดมั่น ในสิ่งสิ่งนี้ สิ่งที่เรียกว่าเกียรติยศและความเป็นคนคุณยึดถือมันเต็มที่เลย Ace of Wands มีความมุ่งมั่นไม่โลเลเด็ดเดี่ยวกล้าหาญไม่กลัวใคร สุดยอดไม่กลัวต่ออุปสรรคไม่หวั่นเกรงต่อสิ่งใดเจอสิ่งใดพร้อมปะทะแต่ปะทะอย่างมีกลยุทธ์ถ้าไม่ไหวคุณก็ถอยเป็น ถ้ามีจังหวะในการรุกคุณก็รุกอย่างเต็มที่ เอาง่ายๆคือใครก็อย่าพลาดกันแล้วกันไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คุณใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งแน่นอนขออนุญาตใช้ภาษาวัยรุ่นนิดนึงนะครับ แล้วมีอะไรอีก เป็นไพ่เกี่ยวกับ พลังงานบวกนะผมขอเก้าใบอ่าเลขเก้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 า The World มีแนวคิดวิวัฒน์ตัวเองอยู่เสมอชอบการพัฒนาไม่ชอบจมอยู่กับที่มีแนวคิดในเชิงคือคือก็ไม่ใช่ทุกคนนะแต่บางคนก็มีแนวคิดในเชิงสมัยนิยมปฏิวัตินิยมบางคนก็มีแนวอนุรักษ์นิยมแต่ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดแบบไหนก็แล้วแต่ แนวคิดที่คุณคิดที่คุณยึดถืออ่ะมันทำให้คุณเติบโตขึ้นได้ในทุกๆวันชีวิตของคุณค่อยๆดีขึ้นในแต่ละก้าว เพราะคุณเป็นคนที่ไม่รู้จักอยู่กับที่เติบโตพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ ผมเห็นจากหน้าไพ่อ่ะมีบางคนไป ทำงานพิเศษบางคนไปฝึก skill ต่างๆเช่น skill พูดภาษาการศิลปะแม่ไม้การต่อสู้อะไรแบบนี้ฮะการทั้งทั้งมือเปล่าและใช้อาวุธบางคนก็ฟิตออกกำลังกายจริงๆจังๆพยายามทำให้ตัวเองดูดีอยู่เสมอ Nine of Wands ไม่ยอมแพ้อันนี้ผมว่าเพื่อนๆของช่อง Son of the Sun นะครับรวมถึง Moon Knight Brother ทุกๆคนเลย เป็นเหมือนกันหมดแน่ๆคือ ไม่ยอมแพ้แพ้ไม่เป็น ไม่มีคำว่าแพ้ในสารานุกรม ถ้าพลาดก็คือเรียนรู้และตั้งหลักแล้วก็ชนใหม่อยู่อย่างนี้เรื่อยๆตราบใดที่มีลมหายใจสามารถพลิกร้ายให้กลายเป็นดีได้เสมออันนี้เป็นคติประจำใจของผู้อ่านเองนะและผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีคติคล้ายๆกันแบบนี้ สู้ลุยชนเต็มที่เต็มข้อไม่เกรงกลัวไม่ยอมแพ้ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเหนื่อยก็พักแป๊บเดียวหายเหนื่อยเสร็จสู้ใหม่ จนไม่มีอุปสรรคหรือสิ่งใดเอาชนะคุณได้เลย นี่คือข้อดีของคุณ บางคนนะบางคนบางคนก็มีอันนี้ผมขอพูดภาษาวัยรุ่นนะมีลูกบ้าอยู่ในตัวบ้าบินระห่ำ ไม่กลัวต่ออุปสรรคไม่กลัวต่อสิ่งใดทั้งสิ้น สี่ถ้วย เมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่นให้คำปรึกษาได้ดีเป็นที่รับฟังอยู่กับใครใครคนนั้นก็อุ่นใจ ไม่ว่าใครเดือดร้อนอะไรมาคุณไม่เคยให้ความลังเลเลยนะในการไม่ไม่ให้เคยให้ความลังเลอะไรของเราเนี่ยไม่มีความลังเลในการที่จะให้การช่วยเหลือใครเลย บางคนนะบางคนอ่ะ เป็นคนที่ทำอะไรไม่หวังผลด้วย ไม่หวังผล ให้ไปแล้วอยากทำอะไรก็ทำสิ อืมสมมติว่าคุณเจอขอทาน เจอวันนี้พก คุณก็ให้เงินโดยที่ไม่ลังเลไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าที่มานี่คือลำบากจริงหรือถูกหลอกมาหรืออะไรมาอันนี้คุณก็ไม่ได้สนใจหรอกแต่คุณรู้อย่างเดียวคือฉันทำแล้วฉันสบายใจ ถือว่าเป็นการได้ช่วยเหลือเท่านั้นพอจบบางคนมาขอยืมเงินคุณก็ให้ บางคนไม่ทวงด้วยเอออยากทวงอยากจะคืนเอากันแล้วแต่คุณถ้าไม่คืนก็คือคุณก็ไม่มีจิตสำนึกเท่านั้นเองประมาณนี้ ใจใหญ่ แต่อ่อนโยนมีเมตตาช่วยเหลือผู้คน ใบสุดท้ายครับ Queen of Wands ผมชอบใบนี้ คุณเด็ดขาดกับสิ่งที่ไม่ดี อะไรที่ไม่ดีอะไรที่ toxic อะไรที่บั่นทอนพลังกายพลังใจของคุณคุณตัดทิ้ง และป้องกันตัวเองได้อย่างดีมากๆถ้าสิ่งใดที่จะเข้ามากล้ำกลายทำร้ายจิตใจและร่างกายของคุณคุณตัดทิ้งอย่างไม่ลังเลได้เลย อืมแนวคิดดีครับ อาจจะเป็นเพราะคุณเจ็บมาเยอะนะก็เลยมีความเด็ดขาดมากกว่าทุกครั้งนะแล้วใต้สำรับขึ้นอะไรเอ่ย ใต้สำรับ จึงได้ขึ้น เป็น Seven of Wands ครับชัยชนะ อย่างน้อยที่สุดคุณผู้ฟังตั้งใจฟังนะ ไม่ว่าใครจะว่าอะไรคุณก็แล้วแต่นะผู้อ่านกล้าพูดตรงนี้ได้เลยว่าคุณคือหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตแล้วครับตอนนี้ นะ คุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตแล้วไม่ว่าพลังงานที่ขึ้นมาทุกใบเนี่ยจะตรงกับคุณกี่ข้อ หรือตรงทุกข้อเลยนะครับ แม้จะตรงเพียงแค่ใบเดียวก็ตามคุณก็ถือว่าคุณประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตมากแล้วคุณประสบความสำเร็จในฐานะมนุษย์คนหนึ่งแล้วตอนนี้ เก่งมากครับอ่ะผมปรบมือให้เป็นกำลังใจให้ เก่งมากครับดีมากนี่ผมยกนิ้วให้ ขอให้พัฒนาขอให้รักษามาตรฐานความดีงามตรงนี้เอาไว้นะเพื่อนๆนะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมแถมให้อีกนิดนึงนะและการที่คุณเป็นแบบนี้เนี่ยพลังงานเป็นลักษณะแบบเนี้ย จะส่งผลให้ชีวิตของคุณมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างเดี๋ยวขอสักสามใบก็พอ อ่านี่ Victory นะอ่าโอเคใต้สำรับเอาไปก่อน หนึ่งนี่ดึงดูดสิ่งดีๆครับ The Moon จะดึงดูดสิ่งดีๆดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาอยู่เสมออะไรที่มันเป็นเนื้อร้ายอะไรที่เป็นพลังงาน toxic จะไม่มีวันได้อยู่ในชีวิตของคุณได้นานนัก สอง Strength ครับคุณจะอดทนอดกลั้นและแข็งแกร่ง มากกว่าเดิมในทุกๆวัน คุณลองเปรียบตัวลองเปรียบง่ายๆเลยลองเอาตัวคุณเองอะในวันนี้ไปเทียบกับตัวคุณเองเมื่อสัก เดือนที่แล้วหรือปีที่แล้วก็ได้คุณจะรู้ได้เลยว่าคุณไม่เหมือนกันเลยเหมือนเป็นคนละคนกันเลยเพราะคุณรู้จักพัฒนา ไม่ยอมอยู่นิ่งถ้าคุณทำผิดทำพลาดอะไรคุณให้อภัยตัวเองและเดินหน้าต่อได้เสมอ และใบสุดท้ายครับ Hierophant โอ้ ทำให้คุณมีจิตใจและมีพลังงานที่สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆจิตใจของคุณจะสะอาดจะเบา จะดีงามมากเลย ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้แหละครับที่ทำให้มีคนชอบคุณเยอะมากรวมถึงคนที่เขาแอบชอบคุณด้วย และนี่ คือสิ่งที่จะตามมาเห็นไหมครับดึงดูดสิ่งดีๆทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นและมีจิตใจที่งดงามมากกว่าเดิม เชื่อเหอะครับคนที่ชื่นชอบคุณอะไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยอย่างน้อยมันก็เป็นตัววัดได้ดีเลยนะว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นที่รักของทุกๆคนเป็นที่รักของจักรวาลเป็นที่รักของทุกๆสิ่ง กดน้อมรับคำทำนายตรงนี้เอาไว้นะครับและพิมพ์คอมเมนต์ไว้เลยนะว่า ขอบคุณ ขอบคุณตัวคุณเอง คุณอยากขอบคุณตัวเองว่ายังไง ลองคอมเมนต์ดูครับในคลิปนี้ ขอบคุณตัวเองที่ทำที่อดทนมาได้ขนาดนี้ ขอบคุณตัวเองที่คิดบวก พูดดีคิดดีทำดี อะไรก็ว่าไป คอมเมนต์ขอบคุณตัวเอง สร้างกำลังใจดีๆด้วยกันนะคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิต และเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวัน ที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขและมีความหวังครับ ไว้พบเจอกันใหม่นะครับสำหรับวิดีโอตัวต่อไป ขอให้ทุกคนพบเจอความสุขความสงบในชีวิต มีความสุขมากๆครับ สวัสดีครับ